สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พบกับอาร์มและก็น้องหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเขาตำหนอนอำเภอทับปุดนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้นัดกับป้าเล็กไว้นะคะ สวัสดีค่ะป้าเล็ก
นี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ป้าเล็กก็จะพามาชม ผลิตภัณฑ์ของดีของบ้านเขาตำหนอนนะคะ เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวตามป้าเล็กไปดูเลยค่ะ
ขมิ้นก่อน
ค่ะ
ขมิ้นก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าเล็กจะพาไปดูวัตถุดิบนะคะ เชิญค่ะ
แต่วันนี้มันไม่แบบว่าถ้าวัตถุดิบต้องเอาแบบแห้งแบบนี้มาก่อนแต่วันนี้ไม่ได้มีนะตาก ตากไม่กี่วันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เอามาหั่น
ก็คือเอาขมิ้นสดๆ ก็ อบฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราสามารถเข้าไปได้ไหมคะ
ได้
ค่ะเอามาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนวัตถุดิบทั้งหมดใช่ไหมคะ
ตากอันนี้เอามาหั่นแล้วก็
อุ้ยมันก็จะร้อน อ๋อค่ะ
ตากประมาณ1 อาทิตย์ก็ เก็บได้อะค่ะ นี่เพิ่งตากประมาณ2 วัน
อ๋อ
2แล้วอะค่ะ
สองแล้วก็มาอบฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
ถ้า ให้เกรียมจัดกับเกรียมเก็บไว้บดอันต้องให้ แห้งสนิทอะค่ะประมาณ1 อาทิตย์จะดีค่ะ
อ๋อ อันนี้คือขมิ้นทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ขมิ้นทั้งหมด อันนั้นขิงอะขิงไม่มีน้ำตาลนะคะ ขิง
อ๋อ อันนี้ก็คือผงขิงใช่ไหมคะ
ขิง ใช่ค่ะ เอาไปแล้วทำเป็นขิงผง100%ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ
อืม
ที่ผสมน้ำตาลใช้เค้ก
ก็คือที่นี่นอกจาก ขมิ้นขิงผงแล้วยังมีอะไรอีกอะคะ
ขิง ก็มีเอาขมิ้นไปแปรรูปเป็นเครื่องแกงสบู่ขมิ้น แล้วก็ไอ ขิงผงสำเร็จรูปขิงผง
แคปซูลเหรอคะ
100%แล้วเอาไป ทำเป็นแคปซูล
อ๋อ
แบบว่าคนทานขมิ้นยาก ชอบทานเป็นแคปซูลแบบแก้กรดไหลย้อนด้วย
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลยค่ะ
ร้อน
ร้อนค่ะ
อันนี้ฝากไว้กี่วันนะคะ
ประมาณ ถ้าแดดไม่จัดก็1 อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้มันฝนมันตกด้วย
ค่ะ
แล้วถ้าช่วงที่ ฝนตกบ่อยๆอะคะตากยังไง
ก็ไว้ในนั้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะค่ะ
มันต้องแห้งสักวันใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
มาลูก 25 คนค่ะ
25 คนก็จัดเวรกันนะคะหรือว่ายังไง
แต่ ใช่ค่ะทำจริงๆอยู่15 คน
15 คน
อืม
ก็จัดเวรกันเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาดูที่ หั่นแห้งแล้วมาจะเก็บผลิตภัณฑ์ไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ หั่นแห้งแล้วก็เขาจะนำมาเก็บไว้ในนี้นะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่คือแห้งแล้ว
แห้งแล้ว แล้วก็เอามาบด
นี่นะคะ
โอเก็บวัตถุดิบ
อ๋อ
น้ำมันของน้ำมัน ได้แล้วไหม บด
ทุ่งนึงนี่ต้องปั่นต่อวันเท่าไหร่คะ ใช่ทีละทุ่งนะ
ครั้งละ1 ถุงอะค่ะ
อ๋อ
ประมาณก็11 ถึง 12 โลอะค่ะ
อ๋ออันนี้ถุงหนึ่ง
แบบว่าไอ้นั้น6 กิโลต่อได้ขมิ้น ผง1 กิโลอะค่ะ
อ๋อ ก็คือหมดเสร็จแล้วก็
เอามาร่อนนะคะ
มาร่นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อบดเสร็จแล้วเอามาร่น ใช่ไหมคะ
ที่ร่อนแบบเป็นตะแกรงอะค่ะ ที่ร่อนแบบละเอียดเอามา
อ๋อนี่ไงคะ เอามาร่นอีกครั้งหนึ่ง
ร่อนแบบนี้ค่ะ
อืม
ใส่ไม่ใส่แล้วก็ ต้องร่อนดูไหม ร่อนได้ไหมเดี๋ยว
ร่น ร่นก็ได้ค่ะ
เอาทำอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่อะไรเลยไม่ผสมอะไรเลย
ครับนี่มันมี
แบบว่า กระเพาะ
ช่วยขับลง
ใช่ช่วยขับลมเป็น ช่วงนี้ที่รวมกัน กล้องลำไส้มาลำไส้มาต่อทานขมิ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะจากนั้นร่นมาเป็นผงแบบนั้นแล้วก็ไป
เอามาแพ็คอะค่ะตามออเดอร์อะค่ะ
แพ็ค
มีออเดอร์ก็มี50 กรัม100 กรัม250 กรัม50 กรัมก็ส่ง20 บาท
อ๋อ
100ก็40 บาทค่ะส่งไปว่าก็250ก็100 บาทครึ่งกิโล200 บาทกิโลละ400 บาทค่ะ ถ้าเอาเป็น100 กิโลกิโลละ380 บาท
อ๋อก็คือถ้ายิ่งสั่งเยอะก็ยิ่ง ให้ราคาได้
ใช่ ใช่ร้อยเป็นเยอะๆลดได้เพียง308 อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเครื่องแกงที่เขาออเดอร์ไว้นะคะเยอะมาก
เอาดูไหมอะคะ ถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหมคะ
แบบนี้ อะไรคะ แบบนี้20 บาท มา
อ๋อ
แบบนี้50ขายส่ง40ขายปลีก50แบบนี้ก็ส่ง40ค่ะ ขายปลีก45
โอเค อ๋อ ก็ นอกจากแบบนี้เป็นผงแล้วก็เราก็มาเป็นแคปซูลนะคะ
ใช่ มาอัดเป็นแคปซูล
แคปซูล สำหรับคน ใช่ไหมคะ
บางคนก็แบบว่าทานขมิ้นสดๆได้ บางคนทานไม่ได้ก็ต้อง ทานแบบแคปซูลทานง่ายกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วแบบแคปซูลแบบนี้ซองเท่าไหร่คะ
100 บาทอะค่ะ
100 บาท
100 เม็ด100 บาท
100 เม็ดเท่ากับเม็ดละ1 บาทนะ
100 บาทค่ะบวกค่ากล่องด้วย
อ๋อก็คืออันนี้มันบวกค่าส่งไปด้วยใช่ไหมคะใช่
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าดีก็ซื้อแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันได้เก็บความชื้นอะไรได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใครได้ เก็บความชื้นได้อะ เปิดทานก็ให้กว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามันมาแปรรูปเป็นสบู่ขมิ้นนะคะ
สบู่ขมิ้น
ใช่
กระเป๋าริ้วรอย
สบู่ขมิ้นนี้ก้อนเท่าไหร่คะ
40 บาทอะค่ะ
ก้อนละ40 บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็มันมีราคาส่งใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อย inbox มาก็ได้นะคะ อันนี้ก้อนละ40 บาท
ฟังด้วย ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการ ทำแคปซูล อันนี้คือ ตอนแรกมันมีเครื่อง
เครื่องอะมีเครื่องแต่มัน
เครื่องมีค่ะ
นิด ก็ยากนี่มันจะเร็วกว่าค่ะ
ก็คือทำมือดีกว่า
ใช่ค่ะ
เม็ดมันแน่นกว่า
อัดได้แน่นกว่า
แน่น
อันนี้ทำนานไหมคะกว่าจะได้แต่ละเม็ด
ประมาณ 1,000 เม็ดประมาณ2 ชั่วโมงถ้าช้าๆถ้าเร็วๆก็ชั่วโมงกว่า
อ๋อ ก็ได้เยอะอยู่ ก็นอกจากขมิ้น สบู่ขมิ้นขิงแล้วก็ยังมีเครื่องแกงอีกใช่ไหมคะ
ทำเครื่องแกงอะค่ะ เครื่องแกง อันนี้ทำไว้อยู่บ้านพรุ่งนี้นะส่งซุปเปอร์ชิปภูเก็ตค่ะ
อ๋อ นอกจากส่งซุปเปอร์ชิปแล้วยังมีที่ไหนอีกบ้างอะคะ
กรุงเทพส่งหลายเองแบบออเดอร์มาก็ส่งทางโกเกอรี่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อส่งทางเคอรี่นะคะ ให้น้องเหมียวชิมเลยค่ะ
ได้อะ
ถ้าอยากชิม
อันนี้จะดับไปส่งตาม ตลาดอะไรพี่ปีดาไปส่งนะคะแต่ว่าเช้าถึงนั้นต้องมาหิ้วไปแล้วไปตลาด10 หิ้ว20 หิ้วอะ
อ๋อ
เวนั้นต้องดับไว้ล่วงหน้านี้
อันนี้ห่อเท่าไหร่อะคะ
ส่ง8 บาทค่ะขายปลีก10 บาท
อ๋อ ก็10 บาทนี่กินได้สักสองมื้อได้
ได้ นี่อยู่เวรวันอังคารต้องเตรียมไว้แต่วันนี้แล้ว
อ๋อ
นี่ป้าอยู่วันจันทร์
ค่ะ
พอวันอังคารพี่ปีดามาที่นี่ก็หยิบหยิบหยิบไปดับไว้เป็นทะเบียน
อันนี้เป็นคุณพี่ชื่ออะไรคะ
คุณ
ป้าเมียจ้า
ป้าเมีย
ค่ะ
ค่ะ ป้าเมียก็เป็นสมาชิกในนี้เหมือนกัน
อันนี้ ค่ะอันนี้ต้อง
เป็นเหรัญญิกอะค่ะ
เตรียม
อ๋อ
ต้องเตรียมเอาไว้ถ้าพรุ่งนี้ ถ้ามาเตรียมพรุ่งนี้จะไม่ทันเพราะว่าปรีดาเขาออกมาเอา
เข้ามาหัว
รุ่งรุ่งอะค่ะ
รุ่งอะ
อ๋อ
มาถึงก็ดับดับดับตามออเดอร์ที่สั่งอะ
อันนี้ 30แพ็ค
อย่างละ10
แล้วแต่วันหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบพันนะคะที
แบบออเด่อร์มาที่ประธานส่งตรงนั้นเอาตรงนั้นเอากี่
ไปส่งค่ะ
ส่งตรงนั้นเอากี่แพ็คแบบนั้นนะ
อ๋อ ก็คือ อันนี้ก็คือแบบทำไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่หยุดอะค่ะ
ไม่หยุดก็คือทำทุกวัน
พรุ่งนี้ทำขิงอีกแบบว่าวันนี้ทำเครื่องนะ พรุ่งนี้ใส่เครื่องนะพรุ่งนี้ทำขิงนะแบบก็นัดกันตลอดอะ แบบว่าสมาชิกอยู่บ้านใกล้กันทั้งนั้นนะคะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือไม่มีวันหยุดราชการเลยนะคะ
ไม่มี
อ่า
<laughs> ถ้าวันไหนไม่ทำอะไรก็มี
ก็สำ
มาอยู่แบบว่าจัดเวรอยู่วันจันทร์
อยู่สองคน
สองคนคานสองคนแบบว่าเขาจะมาซื้อของเป็นประจำอะค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการมาซื้อสินค้าหรือเข้ามาชมวิธีการทำ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3อะค่ะ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3หรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์อะไรบ้างคะ
084689199โอ้1992ค่ะตัว
084
เบอร์พี่เบอร์ป้าเล็กอะค่ะ
ค่ะป้าเล็ก084
468919992แล้วก็ประธาน
ค่ะ
081476
เจ็ด
644
เจ็ด
7441ค่ะด้านบนเลยนะคะ
7441
ค่ะ
เบอร์ที่
เดี๋ยว
นี่ค่ะเบอร์ประธานค่ะ
กลุ่ม
ค่ะ
นางปรีดาทวีรส
ประธานกลุ่มนะคะ
ใช่ประธานกลุ่มมันกำลังมาจะขึ้นของแล้วมั้ง
อ๋อ
อันดับใส่ลังส่งซุปเปอร์ชิปตามออเดอร์
แกไปส่งเองเหรอคะหรือว่า
ส่งเองค่ะ
ก็คือทำทุกวันเลยไม่เว้น
ค่ะ
แต่ว่า
แบบว่า
ขมิ้นผงนี่น่าสนใจนะเพราะว่าช่วงนี้แบบเขาก็มาเน้นสมุนไพรกันเยอะนะ
ใช่ ขิงผงก็ขายดีช่วงโควิดตอนนั้นนะกระบี่สั่งตีสั่งละครั้งละเป็นพันแพ็คอะ
อ๋อขิงผงมีตัวอย่างไหมคะ
ใช่อะขิงผงแบบ ขิงผงสำเร็จรูปเลยค่ะ แบบมีน้ำตาลนะคะ
เนี่ย
นี่แบบมีน้ำตาลนะคะผสมน้ำตาลแล้ว
อ๋อ
แบบไม่มีน้ำตาลนี่ขายดีมากไม่ได้ค้างที่กลุ่มเลยอะค่ะมีออเดอร์สั่งเยอะ
อ๋อ ก็คืออันนี้ซองเท่าไหร่คะ
35 3 ซอง 100ราคาส่งนะคะถ้าปลีกก็40 บาท
มีทั้งหมด
15 ซองอะค่ะ
15 ซองอ๋อก็ไม่แพงนะคะเพราะว่า มันก็เยอะเหมือนกัน หนึ่งซอง เดี๋ยวอันนู้นคือประธานกลุ่มนะคะ
ประธานกลุ่มอะค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บิดา
แม่ปรีดาล่ะค่ะ
ประธานกลุ่ม วันนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าออเดอร์เยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อ นี่ จะรีบส่งอะแบบว่า
เห็นมีเด็กด้วยอะค่ะ เด็กมาช่วยเหรอคะ
มา ถามย่ามีอะไรให้ช่วยมั่ง
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าเล็กนะคะที่ให้ความรู้เรา
จ้า
แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ ที่จะมาดูก็ ขอให้ป้าเล็กฝากที่อยู่ตรงนี้ไว้หน่อยค่ะ
เชิญ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ต้องการมาศึกษาดูงานมาหาความรู้ที่นี่เด็กนักเรียนอะไรก็เชิญได้ตามสบายนะคะ ทางกลุ่มแม่บ้านยินดีต้อนรับและให้ความรู้หมดนะคะ
ค่ะตรงนี้
มาที่ได้ หมู่ที่1บ้านเขาตำหนอนตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะ
ค่ะมีเฟซด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
เฟซ
ชื่อเฟซ
เป็นเพจกลุ่มเหรอคะหรือว่ายังไง
ของป้าปิดา
อ๋อ
เล่นไม่ค่อยเป็น
ติดต่อเฟซป้าก็ไม่มีเฟซใช่ไหม
มีค่ะป้าจิตราค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือจิตตาภาษาไทย
ใช่ค่ะจิตราภาษาไทยช่วยบำรุงอะ
จิตตาช่วยบำรุงนะคะ ก็ถ้ามาไม่ถูกยังไงเดี๋ยวก็ติดต่อทางเบอร์แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณป้าเล็กมากนะคะ
ใช่ ค่ะ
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 ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ